มองรอบด้านกับธนาคารออมสิน
ด้วยวิสัยทัศน์และอัตลักษณ์ที่เน้นการเรียนการสอนแบบสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรมและจริยธรรมลงในหลักสูตร โดยไม่ได้มุ่งเน้นด้านวิชาการเพียงอย่างเดียว ทำให้โรงเรียนวัดศรีวิชัย โรงเรียนในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท เป็นโรงเรียนต้นแบบที่มีความพร้อมในการปลูกจิตสำนึก การมีคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่นักเรียน และได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากธนาคารออมสินครับ โดยแนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้บริหารและคณะอาจารย์ ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมต่างๆให้นักเรียน อาทิ กิจกรรมหน้าเสาธง ทั้งการสวดมนต์หมู่ การสงบนิ่งเพื่อทำสมาธิ การสวดแผ่เมตตา กล่าวคำสมาทานสิกขาบทศีลห้า การเล่าเรื่องพุทธศาสนสุภาษิต และกิจกรรมขยับกายสบายชีวาวิถีพุทธ ส่วนในเรื่องของการเรียนการสอน ทางโรงเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมการเล่านิทานคุณธรรม การร้องเพลงที่สอดคล้องกับหลักจริยธรรม การออมเพื่ออนาคต โครงงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมบรรยายธรรม โดยพระอาจารย์จากวัดศรีวิชัย อีกทั้งยังสนับสนุนให้นักเรียนทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์แก่วัดศรีวิชัยด้วยครับ สถานศึกษาเปรียบดังบ้านหลังที่สองของนักเรียน เป็นสถานที่อบรมบ่มนิสัย ปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีให้แก่เยาวชน ธนาคารออมสินขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ
โรงเรียนวัดศรีวิชัยเป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นพัฒนาให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรมขอขอบพระคุณ ทางธนาคารออมสินเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ มองเห็นคุณค่า ให้ขวัญกำลังใจกับนักเรียนที่ทำความดีเราจะสานต่อในด้านคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนเนี่ยพัฒนาต่อไปให้ถึงที่สุดครับ
ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน